เรียนทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ชั้นระดับป ห้า นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในเรื่องของร้อยละนะคะ เรามาทำหน้าที่ ยี่สิบสาม กันค่ะ โจทย์ถามว่าแสดงวิธีทำนะคะ ถามว่าข้อที่หนึ่งนะ ทุกๆเดือนพ่อแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนค่ะ ไปฝากธนาคาร ถ้าพ่อมีเงินเดือน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท พ่อฝากเงินเดือนละกี่บาทค่ะ นะ ก็แสดงวิธีทำกันนะคะ วิธีทำนะ คือพ่อเนี่ยแบ่งเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมของเงินเดือน ถูกไหมคะ ก็ แล้วบอกว่าพ่อมีเงินเท่าไหร่คะ มีเงินเดือน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ ใครแสดงวิธีทำนะ เราต้องเขียนละเอียดนิดนึง พ่อแบ่งเงินนะคะ พ่อแบ่งเงินนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ไปฝากธนาคารนะคะ ต่อค่ะ พ่อทำไมเอ่ย พ่อมีเงินเดือน พ่อมีเงินเดือนเท่าไหร่เอ่ย สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถูกไหม พ่อมีเงินเดือน สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ดังนั้น ดังนั้นนะ พ่อฝากเงิน เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบส่วนร้อยนะคะ ของคือเครื่องหมายคูณนะ คูณกับ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทแบบนี้นะ อ่ะ ตัดได้ตัดเลยนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์นี่นะ เอาแม่สองตัดค่ะ สองหนึ่งสอง สองห้าสิบจ้ะ เอาแม่ห้าตัดต่อ ห้าหนึ่งห้าห้า ห้าเจ็ดสามสิบห้านะ เหลือสาม ห้าเจ็ดสามสิบห้า ใส่ศูนย์สองตัวแบบนี้ ดังนั้นข้างบนก็จะเหลือหนึ่งคูณกับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะ คำตอบก็จะได้เป็นนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้นะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เรามาต่อข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ย ค่าไฟฟ้าเดือนสิงหาคมของครอบครัวใบบัว เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว ร้อยละสิบแปด ถ้าเดือนกรกฎาคม ครอบครัวนี้จ่ายเงินไฟฟ้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เดือนสิงหาต้องจ่ายค่าไฟกี่บาทนั่นเองค่ะ นะ ก็หมายถึงว่าเดือนสิงหาเนี่ยนะ เพิ่มขึ้นจากเดือนอะไรเอ่ย ก่อนหน้านี้ก็คือเดือนกรกฎาคมถูกไหมคะ เพิ่มขึ้นร้อยละสิบแปด ถูกไหม อืม ก็อยากรู้ว่าไอ้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็เอา สิบแปด ส่วนร้อยคูณกับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก่อน นี่คือส่วนที่เพิ่มขึ้น จากนั้นทำไมต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เอาที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละไปบวกกับของเดือนที่แล้วด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นวิธีทำนะ วิธีทำนะคะ ค่าไฟ ค่าไฟฟ้า เดือนสิงหาคมนะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้า สิบแปด ค่ะ ร้อยละสิบแปด นะคะ ร้อยละสิบแปด นะ เดือน เดือนที่แล้วหรือเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะ ครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้จ่ายค่าไฟฟ้าไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ่ะ นะ แต่เราต้องการคิดเดือนสิงหาคมใช่ไหมนะคะ เดือน เดือนนะคะ สิงหาคมเนี่ยนะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ เพิ่มขึ้นนะ เดือนสิงหาคมนะนะ เดือนสิงหา อ่า ขอเขียนครบนิดนึง เดือนสิงหาคมนะคะ เพิ่มขึ้น อ่ะ เรามาดูกันว่าเพิ่มขึ้นกี่บาท ร้อยละสิบแปด ก็คือ สิบแปด ส่วนร้อยนะคะ ของเดือนที่แล้วคือ อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อันนี้คือส่วนที่เพิ่มขึ้นนะ ตัดทอนก่อนเลย ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ เอาแม่อะไรตัดดี แม่สองนะ สองห้าสิบ สองเก้าสิบแปด ต่อค่ะ สองหนึ่งสองนะคะ เอาใหม่ ขอโทษ ตัดผิดนะคะ ขอโทษนะ เอาใหม่นะ สองห้าสิบค่ะ สองเก้าสิบแปด นะคะ เราตัดพร้อมนะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบค่ะ เหลือเศษสาม ห้าเจ็ดสามห้า ดังนั้นเหลือ ยี่สิบเจ็ดคูณเก้านะคะ ยี่สิบเจ็ดคูณเก้า ได้เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเจ็ดคูณเก้านะ เก้าเจ็ดหกสิบสาม ใส่สามทดหกค่ะ เก้าสองสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่นะจ๊ะ นี่ครูทดข้างๆนะคะ ไม่ต้องเขียนลงไปนะ เป็น สองร้อยสี่สิบสาม บาทจ้ะ อันนี้คือเดือนสิงหาคือ อ่า ที่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ จากเดือนที่แล้วนะ เราดูค่ะ ดังนั้นทำไมเอ่ย ดังนั้นเนี่ยนะคะ เดือนสิงหาเนี่ยต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ อ่า เดือนนะ เดือนสิงหานะคะ ดังนั้นเดือนสิงหาคม ต้องจ่าย ค่าไฟฟ้าเท่าไหร่เอ่ย ก็เห็นไหม หนึ่งพัน จากของจากของเดิมก่อน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ต้องเสียเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ สิบแปด ก็คือ สองร้อยสิบสาม ก็เอามาบวกกันนะคะ บวกกันนะ อ่ะ ครูขอบวกข้างล่างนะคะ ครูขอบวกข้างล่างตรงนี้นะ อ่า หนึ่งสามห้าศูนย์ค่ะ บวกกับ สองสี่สามนะจ๊ะ อ่ะ ศูนย์บวกสามได้สาม ห้าบวกสี่ได้เก้า สามบวกสองได้ห้า นี่ไง ชักหนึ่งลงมา ดังนั้นเดือนสิงหาคมจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาทนั่นเองค่ะ ตอบนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาทค่ะ นั่นเอง อืม นะคะ ค่อยๆคิดทีละสเต็ปนะคะ สู้ๆนะ งงตรงไหนพิมพ์ถามได้เลยนะคะ